สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์ คลิปนี้นะคะจะเป็นคำทำนายของชาวราศีพฤษภกับชาวลัคนาพฤษภในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤษภาคม จนถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายนของทุกปีค่ะ คลิปนี้ใช้ดูได้ทั้งราศีพฤษภกับลัคนาพฤษภ ท่านใดที่ต้องการดูดวงย้อนหลังนะคะ ก็ไปที่หน้าหลัก ช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์ แล้วก็ไปที่ Playlist หรือกดดูคลิปดวง สิบสอง ราศีประจำเดือนตุลาคมได้ที่ใต้คลิปค่ะ วันนี้เราจะใช้ไพ่ออราเคิล ไพ่ทาโร่เปิดทำนายดวงให้กับชาวราศีพฤษภค่ะ อ่า ไลฟ์สไตล์ ไลฟ์สไตล์ในเดือนพฤศจิกายนเนี่ย มันเหมือนคุณแบบกำลังแบบมืดหม่น หม่นหมองกับปัญหาต่างๆที่มันถาโถมเข้ามา ในเดือนพฤศจิกายนเนี่ย เหมือนคุณน่ะจะได้เพื่อนใหม่ๆอ่ะเข้ามาเยอะเลยนะ มีสังคมจะได้เพื่อนใหม่ๆเข้ามา มีสังคมให้การยกย่อง คนรอบข้างอ่ะเพื่อนฝูงคนในสังคมอ่ะ เขาก็มองว่าคุณอ่ะเป็นคนรวยเป็นคนมีตังเนี่ยราชาเหรียญขึ้นคู่กับราชินีเหรียญเหมือนกับว่า คนรอบข้างอ่ะเขามองว่าคุณอ่ะ เป็นบุคคลที่หน้าที่การงานมั่นคง เป็นคนรวยเป็นคนมีตัง ในเดือนพฤศจิกายนเนี้ยนะคุณอ่ะจะมีเพื่อนใหม่ๆอ่ะเข้ามาเยอะขึ้น จะมีชื่อเสียงโด่งดังในด้านความรักนะคะ สำหรับเรื่องความรักนะสาวโสดหนุ่มโสดพ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ยคือคุณน่ะจะไปถูกตาต้องใจกับคนที่รูปหล่อมีเสน่ห์อาจจะเป็นคนต่างชาติหรือเป็นคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศหรือเป็นพวกคนที่เคยอยู่เมืองนอกมานานๆเช่นนักเรียนนอก คนที่เป็นนักเรียนนอกหรือคนอาจจะเป็นคนไทยที่แบบคล้ายๆว่าไปทำงานอยู่ต่างประเทศมาหลายๆปีอ่ะ ก็คือมันมีเกณฑ์จะได้คู่ต่างชาติต่างภาษา ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยนะเป็นคนเจ้าชู้ มีคนมาชอบเขาเยอะคุณจะมีคู่แข่งในด้านความรักเนี่ย เยอะมาก คุณจะมีคู่แข่งทางด้านความรักอ่ะเยอะมากคุณต้องระมัดระวังอ่ะจะถูกเพื่อนใกล้ชิดหลอกลวงด้วยนะ แต่ว่าถ้าเป็นในเรื่องความรักเนี่ยถือว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก ในเดือนพฤศจิกายนเนี้ยคุณจะได้สนุกสนานคึกคัก จะได้ไปเที่ยวกลางคืนฟังเพลงไพเราะกินเหล้า เพศตรงข้ามมองว่าคุณค่อนข้างจะเย่อหยิ่งจนเกินไป คุณควรจะทำบุญให้กับคนพิการตาบอด คุณไม่ควรไว้วางใจในความคิดของตนเองจนมากไปเพราะว่าสิ่งนี้มันจะทำให้คุณน่ะเกิดความเดือดร้อนขึ้นมาในภายหลังได้ ในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยชีวิตของคุณนะมันเหมือนกับคนตาบอดที่ว่าฉันไม่รู้ว่าฉันจะเอายังไงกับชีวิตฉันมืดมนเหลือเกินฉันสับสนเหลือเกินฉันว้าวุ่นใจเหลือเกินฉันไม่รู้ว่าฉันน่ะจะต้องทำยังไงในเวลานี้ตอนนี้คือชีวิตของคุณเนี่ยมันหม่นหมองมันมืดมนมันสับสนในหลายๆอย่างที่มันประดังประเดเข้ามา ในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยคุณจะต้องระมัดระวังเนี่ยการทะเลาะวิวาทจะมีการทะเลาะวิวาทหรือมีการทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานทะเลาะกับเพื่อนจะมีการจะมีดวงเนี่ยทะเลาะกับเพื่อนกับฝูงได้อาจจะทะเลาะกันบางปลายอ่ะถึงขั้นแบบ อาจจะมีการทะเลาะวิวาทกันจนถึงขั้นไปโรงพักจะมีการทะเลาะวิวาทคุณจะรู้สึกถูกกดดันถูกบีบคั้น จะมีเรื่องทะเลาะวิวาทการเดินทางไม่ราบรื่น คนรักทรยศไปจีบคนอื่น สำหรับคนที่แต่งงานแล้ว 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 คนที่มีแฟนแล้ว คนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ย จะเกิดความหึงหวงเข้ามา มันจะมีเรื่องของความหึงหวงเข้ามา ความหึงหวงเนี่ย มันทำให้คุณกับคนรักเนี่ย เกิด ทะเลาะกันไม่เข้าใจกัน มีแผนงานหลายๆอย่างอ่ะที่คุณอ่ะต้องการให้ได้รับความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จากไพ่ชุดนี้มันมีคนต้องการจะแก้แค้นคุณ คุณมีเกณฑ์จะได้เดินทางไกล จะได้ของขวัญของฝากจากคนรู้จัก จะมีการเกี่ยวกับเรื่องการย้ายที่อยู่เข้ามาด้วยนะ อาจจะย้ายงานหรือไม่ก็ย้ายที่อยู่ คุณจะถูกอิจฉาริษยา จะถูกคนใกล้ชิดทรยศหักหลัง คุณจะมีปัญหาทางด้านการเงินหลายต่อหลายครั้ง และในด้านความรักเนี่ย ฝ่ายตรงข้ามอ่ะเกิดความรู้สึกสับสนลังเล เพราะเขาไม่รู้ว่าเขาจะเอายังไงกับคุณดี แต่คุณน่ะยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองดวงชะตา ในเดือนพฤศจิกายนนี้มันจะมีปัญหาจะมีเรื่องทางกฎหมายเข้ามา จะมีปัญหาทางกฎหมายเข้ามา จะมีเรื่องทางกฎหมายเข้ามา คุณสามารถหลีกเลี่ยงได้ จะสำเร็จล่าช้า อาจจะมีปัญหาทางกฎหมายเข้ามา ทำให้งานที่กำลังดำเนินโครงการวางแผนอยู่เนี่ย สำเร็จล่าช้า คุณควรอุทิศตัวเองอ่ะให้กับเพื่อนร่วมงาน คุณควรอุทิศตัวเองอ่ะให้กับงาน เพื่อที่ว่าคุณอ่ะจะได้บรรลุเป้าหมายในด้านการทำงาน เหมือนคุณจะถูกบีบอ่ะในเรื่องงานที่คุณกำลังดำเนินอยู่ ในด้านการทำงานเนี่ยจะมีการวางแผนการทำงานร่วมกัน จะมีการวางแผนในเรื่องการทำงานร่วมกัน คุณไม่ควรที่จะเล่นการพนันในช่วงเดือนพฤศจิ แต่ดีตรงที่ว่าคุณน่ะจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยให้การคุ้มครอง ปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นในเดือนนี้นั่นก็คือปัญหาที่เกี่ยวกับสุขภาพ คุณมีดวงเกี่ยวกับ อ่าไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วย จะมีเรื่องของสุขภาพที่ไม่ดีเข้ามา ก็คือไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วย มีเรื่องทุกข์ใจ มีปัญหาทุกข์ใจ มีเรื่องทำให้เกิดความไม่สบายใจ ซึ่งปัญหาเนี้ยมันก็สามารถที่จะแก้ไขได้ ถ้าหากคุณน่ะ ถ้าหากตัวคุณน่ะมีสติในการดำเนินชีวิตนะ ไม่ว่าจะปัญหาหนัก หรือปัญหาเบาอ่ะ คุณก็สามารถที่จะแก้ไขได้ แต่จากพลังงานของไพ่ชุดนี้ เหมือนคุณน่ะรู้สึกว่าตัวเองอ่ะไม่สามารถแก้ไขที่ ไม่สามารถแก้ไขปัญหาที่ตนเองกำลังเผชิญอยู่นี้ได้ เพราะว่าคือคุณน่ะขาดคนดีๆ คือคุณน่ะ การที่คุณน่ะ การ การที่ตัวคุณน่ะ ไม่สามารถแก้ไขปัญหาที่คุณกำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้ หรือช่วงนี้ได้มันเป็นเพราะว่าตัวคุณน่ะกำลังเจอกับ อ่า เหมือนกับว่าไม่มี ไม่มีใครให้ความช่วยเหลือยามคุณลำบากอ่ะ เหมือนกับว่าคุณน่ะหัวเดียวกระเทียมลีบอ่ะ หรือมันเป็นเพราะบุคลิกของคุณน่ะที่ว่าเวลามีปัญหาชีวิตเนี่ยคุณไม่ชอบบอกใคร มันก็อาจจะเป็นไปได้นะที่ว่าเวลาคุณกำลังมีปัญหาชีวิต เวลาคุณเครียด เวลาคุณกดดัน เวลาคุณกำลังเดือดร้อนเนี่ย คุณน่ะไม่อยากบอกปัญหาของตัวเองอ่ะให้กับเพื่อนฟัง ให้กับญาติพี่น้องฟัง เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็เลยต้องแก้ปัญหาตามลำพังโดยที่ไม่มีใครยื่นมือให้ความช่วยเหลือ โอเคนะคะ เอาล่ะ เรามาดูกันต่อนะคะ สำหรับท่านที่ทะเลาะกับคนรักนะ ในเดือนพฤศจิกายนเนี้ยคือคุณน่ะจะได้คืนดีกับคนรัก ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเพื่อนน่ะ มันเป็นไปไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เนี่ยจะถูกทรยศหักหลังถูกแทงข้างหลัง ปัญหาระหว่างคุณกับคนรักอ่ะจะจบลงด้วยดี คุณอ่ะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยให้ความช่วยเหลือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะให้ความช่วยเหลือนะ แล้วก็คุณอ่ะเหมือนจะขี้หึงหวาดระแวงอ่ะ คุณอ่ะขี้หึงหวาดระแวงกลัวคนรักนอกใจ แต่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักเนี่ยมันก็ยังพอไปได้ มันก็ยังจะพอแบบไปได้นะ มันจะเป็นแบบทะเลาะคุณกับคนรักเนี่ยนะ ทะเลาะหึงหวงกันบ่อย แต่ความสัมพันธ์น่ะ มันก็ยังพอที่จะดำเนินไปได้เรื่อยๆ ต่อไปอ่ะ เออคุณอ่ะอาจจะแบบต้องทำงานบุกเบิกตัวใหม่ จนเหมือนเหมือนคุณอ่ะทำงานหนักจนเกินขีดความสามารถ ทำงานหนักจนเกินขีดความสามารถจนป่วย อาจจะเป็นโรคปวดหลังปวดขาปวดเอว คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากคนอายุน้อยกว่า คุณควรจะทำบุญกับเด็กนะ ทำบุญให้ทุนการศึกษาเด็ก ทำบุญกับเด็ก หน้าที่การงานของคุณน่ะจะมีความมั่นคง ในเดือนพฤศจิกายนเนี้ยคุณน่ะจะได้ไปเที่ยวทะเล แล้วก็มีเกณฑ์จะได้เงินจากคนอายุมากกว่า ได้เงินจากพ่อจากแม่ ได้เงินจากคุณปู่คุณย่านั่นเองค่ะ ในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยคุณมีเกณฑ์จะได้เงิน คุณมีเกณฑ์จะได้เงินก้อนโตนะจาก ญาติผู้ใหญ่เนี่ย คุณจะได้เงินก้อนโตจากญาติผู้ใหญ่ แล้วก็เป็นเงินที่คุณน่ะจะใช้ในการดำเนินธุรกิจ คือคุณจะได้เงินน่ะจากญาติผู้ใหญ่ อาจจะเป็นเงินค่าแบบอ่า อาจจะเป็นเงินที่ว่าคุณน่ะจะเอาไปเปิดร้านอาหารหรือเป็นเงินที่คุณจะใช้ในการทำธุรกิจส่วนตัวก็ได้ คุณจะได้รับข่าวไม่ดีนะ เกี่ยวกับเพื่อนในวัยเด็กที่ว่าเขาอาจจะแบบมีคดีอ่ะ เช่นเพื่อนเก่า เพื่อนเก่าสมัยเรียนมัธยม ตอนนี้ประสบอุบัติเหตุ แล้วก็อาจ คือคุณจะได้รับข่าวที่ไม่ดีเกี่ยวกับเพื่อนเก่าๆในอดีต อาจจะเป็นเพื่อนสมัยม.ต้น เพื่อนสมัยม.ปลาย ก็คือจะเป็น ข่าวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ท่านจะได้รับข่าวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ที่มันจะมีเข้ามา แปลกนะเหมือนเหมือนคุณจะมีปัญหาเรื่องคดีความอ่ะ เนี่ยเหมือนจะมีปัญหากับตำรวจมีปัญหาเรื่องทำผิดทางด้านคดีความอ่ะ คุณต้องระมัดระวังหน่อยนะในเดือนพฤศจิเนี่ยมันจะมีคุณอาจจะมีปัญหาทางด้านคดีความมีคนจ้องจับผิดแต่มีคนอันเนี้ยดีนะอันเนี้ยมีคนจ้องจับผิดแต่อันเนี้ยมีคนจะมาช่วยจะเป็นปัญหากับตำรวจกับคดีท่านจะได้คืนดีกับเพื่อนเก่าแฟนเก่ามีดวงที่ตัวท่านน่ะจะได้คืนดีกับแฟนเก่าเพื่อนเก่า แต่คุณก็ต้องระมัดระวังตัวไว้หน่อยอ่ะเพราะว่าคุณอ่ะมีคนจ้องเล่นงานอยู่เนี่ยมันมีคนจ้องเล่นงานอยู่แต่คนที่จะให้คำแนะนำเพื่อนที่แสนดีคนที่จะคอยเป็นกำลังใจและให้คำแนะนำคุณน่ะให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้อ่ะ มันมี มันมีคนดีๆที่แบบต้องการจะช่วยเหลือคุณน่ะให้คุณน่ะผ่านพ้นจากวิกฤตแย่ๆไป คุณอาจจะต้องสแกนเพื่อนที่เข้ามา ในด้านความรักเนี่ยคุณน่ะเป็นช่วงที่มีความรักในหัวใจคุณสับสนว้าวุ่นใจคุณเครียดเรื่องความรักคุณสับสนว้าวุ่นใจและในท้ายที่สุดเนี่ยพอมีคนมาชวนคุณไปเล่นพนันคุณก็ไปคุณอาจจะโดนจับคุณอาจจะโดนตำรวจจับคดีที่คุณน่ะไปเล่นพนันในบ่อนหรือคดีอะไรที่เกี่ยวกับการพนันก็ได้ มันก็จะเป็นเรื่องมันเหมือนมีเรื่องจะเกี่ยวกับคดีความเข้ามา คุณจะมีชัยชนะเหนือศัตรูนะ ในด้านความรักเนี่ยมันก็อาจจะมีสมหวังบ้างไม่สมหวังบ้างแต่คุณก็จะมีความสุขมากขึ้นคุณจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หญิงอ้วนขาวสวยผู้หญิงอ้วนสาวอ้วนน่ะผู้หญิงที่อ้วนขาวสวยเนี่ยจะเป็นคนเข้ามาช่วยเหลือคุณ ตอนที่คุณกำลังตกต่ำตอนที่คุณกำลังลำบากนั่นเองค่ะ มาดูคำแนะนำนะคะ มีสิทธิ์นะอาจจะโดนโดนคนรักปฏิเสธอ่ะ อาจจะไปขออาจจะไปสารภาพรักนะแต่ถูกเพศตรงข้ามอ่ะเซโนอ่ะปฏิเสธแต่ในท้ายที่สุดเนี่ยคุณจะได้เจอคนที่เป็นเนื้อคู่นะคุณจะถูกเพศตรงข้ามปฏิเสธเรื่องความรักแต่ในท้ายที่สุดเนี่ยคุณก็จะได้เจอเนื้อคู่ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ค่ะ